วันนี้มาดูวิธีการแกะฝาหลังของมือถือ Reno 8T 5G กันนะครับ ตัวนี้เป็นจอโค้งด้วยนะครับ ฝาหลังด้านหลังเนี่ยเป็นลักษณะ พลาสติกนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเหมือนกระจกอะแต่พอเช็คแล้วปรากฏว่าเป็นฝาหลังแบบอ่อนนะครับ เป็นพลาสติกอ่อน แต่ก่อนขั้นแรกนะครับ ในการที่เราจะทำการแกะฝาหลังก็เอาไดร์เป่าผมนะครับ เป่าให้กาวบริเวณขอบของฝาหลังเนี่ยมันอ่อนตัวก่อนนะครับ เพื่อให้เวลาเราแกะมันจะได้ง่าย เพราะว่าเครื่องนี้ยังไม่เคยแกะมา ในการทำต้องระวังนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เลนกระจกกล้องหลังเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ ถ้าเรางัดไม่ระวังอาจจะทำให้กระจกตัวนี้แตกได้ นะครับ ก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้รอบนะครับ หรืออุปกรณ์ที่เป่าความร้อนนะค่อยๆ ปรับอุณหภูมิต่ำๆนะครับ หลังจากเราทำการเป่ารอบเสร็จเรียบร้อยก็ใช้เครื่องมือครับ เป็นตัวช่วย จิกเข้าบริเวณมุมนะครับนะจิกเข้าที่มุมให้มันเข้าร่องให้ได้ก่อน หลังจากเราสอดเข้ามุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยค่อยๆเลาะไป การทำตัวนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่า อยู่ข้างในจะเป็นแบตนะ ถ้าเราสอดลึกจนเกินไปก็อาจจะไปตัดแบตได้นะครับ ไปขูดกับแบตต้องระวัง หลังจากเราเลาะได้ประมาณนึงแล้วนะครับ เราก็ใช้อุปกรณ์ตัวอื่นช่วยนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามาใช้เนี่ยตัวนี้เป็นใบเลื่อยหักนะครับ ก็ DIY เอานะครับ ใช้เจียขอบมัน เสร็จแล้วเราสอดเข้าไปเราบิดนะครับ เพื่อให้ตัวขอบฝาหลังเนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่ตัดขอบ นะค่อยๆสอดแล้วก็บิดนะครับ ค่อยๆสอดแล้วก็บิด จะไม่ทำให้ฝาหลังมันมีปัญหานะครับ บางทีเราตัดลากไปเลยเนี่ย บางทีมันไปตัดขอบของฝาหลัง อาจจะทำให้ฝาหลังเสียหายได้นะครับ โดยเฉพาะฝาหลังพวกนี้บางทีมันลอกเองก็มีนะครับ สำคัญที่สุดบริเวณกล้องนะครับ บริเวณกล้องเนี่ย ตัวนี้มันเป็นเลนใหญ่นะ ตัวนี้บางทีมันจะติดออกมาด้วยกันนะครับ แต่ถ้าไม่ติดออกมาด้วยกันเราก็ต้องเลาะแยกนะครับ ค่อยๆเลาะดูก่อนว่ามันติดกันไหมหรือว่ามันจะแยกออกจากกัน ท่านไหนที่ใช้มือถือ Realme 8T 5G ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ในการแกะฝาหลัง ตัวนี้ที่ดูตัวเลนกล้องน่าจะติดออกมาด้วยนะครับเนี่ยเราค่อยๆยกขึ้น นะครับ ค่อยๆใช้อุปกรณ์งัดขึ้น ต้องระวังนะครับ อย่างงัดแรงเกินไป ถ้ามันติดแน่นก็ใช้อุปกรณ์เป่ามาเป่าให้กาวมันอ่อนตัวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเลนตัวนี้แตกต้องได้หาอุปกรณ์ตัวใหม่อีกนะ เห็นไหมมันจะติดขึ้นมาเป็นชุดแบบนี้เลย นะครับ โอเค ก็ดูเป็นแนวทางเนาะสำหรับท่านไหนที่ใช้OPPO Reno 8T 5G นะครับ ก็ดูเป็นแนวทาง โอเคครับ ขอบคุณครับ